สวัสดีครับผมพบกับช่อง CHAIYA Channel นะครับผม เดี๋ยวจะมารีวิว ความ เป็นอยู่ ของหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะครับผมว่าตอนนี้ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ โซนด้านนี้ก็จะเป็น โซน รีสอร์ทนะครับผมรีสอร์ทรีสอร์ทเป็นหลังนะครับ เป็นหลัง แล้วก็มี มีห้องน้ำ มีห้องน้ำในตัวมีห้องน้ำในตัวนะครับผมแล้วก็ บ้านเป็นหลัง เมื่อเช้าคุยกับเจ้าของคนที่เขามาสร้างนะฮะเจ้าของที่ที่เป็นบ้านเป็นหลังครับผม แกบอกว่ามี เครื่องเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับเครื่องทำน้ำอุ่น เดินทางมาที่บ้านกกอกหรือมามาเที่ยวบ้านลุงพลป้าแตนไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่พักนะครับ อตอนนี้ ช่างก็ได้ทำการก่อสร้างไป เกือบจะเกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับผมเกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วเหลืออีกนิดเดียว มีทั้งหมดก็ประมาณ สิบหลังครับผมสิบหลัง สิบหลัง อันนี้ก็เป็นราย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 เดือนกับรายวันนะครับผมแต่โซนนี้จะเป็นรายวันนะฮะรายวัน วันหนึ่งก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อวันนะครับผม เอ่อก็เหมือนราคาก็ประมาณเท่าๆกับอ่ารีสอร์ททั่วๆไปที่เรา เคยพักมาหลายๆที่หลายๆจังหวัดนะครับผม ก็เพิ่มความสะดวกสบาย มีห้องน้ำในตัว มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็ ดำเนินการไปเกือบจะ ใกล้สมบูรณ์เสร็จสมบูรณ์แล้วครับผมเหลืออีกเหลืออีกไม่มากครับผม ก็รอแค่ การต่อเติมสายไฟติดไฟติด ไม่รู้ว่ามีทีวีหรือเปล่านะฮะข้างในเมื่อเช้าผมก็ไม่ได้ถามดูไม่ได้ถามเจ้าของเขาดู ถามแค่ว่าห้องน้ำ ห้องน้ำในตัวมีอะไรบ้าง เฮียแกก็บอกว่ามีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย เวลาหนาวก็ ไม่ต้องกลัวจะอาบน้ำแบบหนาวๆนะครับ ถ้าเป็นโซนด้านหน้าก็จะเป็นรายเดือนครับผม สำหรับ ของ ยูทูบเบอร์ที่มาพักครับผมเดือนนึงก็ <coughs> เดือนละ สามพัน ครับผมวันละร้อยครับผม เดือน สามพัน ค่าน้ำค่าไฟรวมนะ เห็นเฮียแกบอกว่าจะเป็นสร้างเป็นแลนด์มาร์คในการท่องเที่ยวเวลาเดินทางมาก็ มีที่พักมีอะไรให้พร้อมเป็นรายวันให้พร้อมเรียบร้อย โดยที่ว่าไม่ต้องกลัวว่ามาถึงแล้วจะหาที่พักไม่มี เพราะว่าไปพักในเมืองมันก็ใช้เวลาเดินทางก็ไกลไกลพอประมาณนะผม มีโซนระเบียงด้านนอกด้วยครับผมการนั่งเล่นนะฮะ ข้างในจะเป็นห้องข้างนอกจะเป็นโซนนั่งเล่น โซนนั่งเล่นนั่งคุยนั่งสนุกสนาน สนาน ตัวนี้ก็เป็นโซน จัดปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับโซนนี้นะเตียงมีเตียงไม้ไผ่ด้วยครับ เตียงไม้ไผ่เตียงไม้ไผ่ให้ สำหรับมีปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆกลางค่ำกลางคืนตอนเย็นหรือช่วงเย็นนะครับผม ดูดูแล้วก็โอเคครับผม บรรยากาศก็อยู่ประมาณนี้ครับผมในสวนยาง สวนยางอากาศร่มรื่นครับผมเย็นสบายลมทั้งวันครับ การก่อสร้างก็ดำเนินกันไปเรื่อยๆครับผมเพราะว่าก็ยังมีโซนที่ว่าเป็นรายเดือนอยู่ อีกหลายหลังนะฮะที่ยังไม่เสร็จนะครับผม โซนนี้ก็จะเป็นของยูทูบเบอร์ ใครที่ยังไม่มี บ้านเป็นหลังอยู่ก็อาศัยนอนเต็นท์ ก็เหมือนแอดครับผมก็นอนเต็นท์เหมือนกันครับผมเอาเต็นท์มาเองซื้อเต็นท์มาเองแล้วก็อุปกรณ์อะไรมาเองหมดทุกอย่าง บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับผม ก็อยู่กันแบบง่ายๆครับผมแบบอยู่กันแบบ เรียบๆง่ายๆไม่มีอะไรมากมายครับผมก็ถือว่ามาทำงานครับ มาทำงานแต่สำหรับนู่นสำหรับโซนที่ว่า แขกหรือ เอฟ ซี ของลุงกับป้าที่มาไม่มีคนไม่มีที่พักก็โซนนู้นครับผมเป็นรายเดือนเอ้ยเป็นรายวันวันละสามร้อยห้าสิบบาท มีเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่อง อะไรให้เรียบร้อยครับผม แต่เรื่องทีวี นี่ก็ไม่มั่นใจว่าจะมีหรือเปล่าเพราะผมเมื่อเช้าผมก็ไม่ก็ไม่ได้ถามเฮียแกดู ก็น่าจะมีหรือไม่มีก็ไม่รู้นะครับผม เดี๋ยววันหลังก็จะจะถามให้ครับถามให้ดูว่ามีหรือเปล่า ก็จะประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ นี่ แอดนอนตรงนี้ครับผมแอดนอนตรงนี้ <laughs> แบบง่ายๆครับผมไม่ซีเรียส แบบสบายๆครับผมนอนแบบสบายๆตรงนั้นก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะฮะของพี่เพชรเขา รีวิวให้ดูแบบง่ายๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ